โอ้โห วงการเกมไทยนี่มีเรื่องให้ฮือฮากันอีกแล้วครับ กับการประกาศเปิดตัวเกมใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ เกมที่ว่าเนี่ยนะครับชื่อว่า The Shadow of Ayutthaya ครับผม เป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยที่เขาเรียกว่าสไตล์ Souls-like ก็คือเน้นความโหดหินท้าทายสุดๆ ไปเลย อาจจะไม่ใช่แค่ตัวเกมอย่างเดียว แต่เป็นทีมที่อยู่เบื้องหลังนี่แหละครับ คำตอบก็คือแค่ สอง คนครับ ใช่ครับ สอง คนเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องพีคยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะว่าหนึ่งใน สอง คนนั้นเนี่ยอายุแค่ สิบเจ็ด ปี ฟังไม่ผิดเลย โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ของวงการที่ต้องจับตาดูแบบห้ามกระพริบตาเลยทีเดียว ตัวเกมเนี่ยจะพาเราย้อนเวลากลับไปสู่เงามืด ใจกลางอาณาจักรสยามโบราณเลยครับ ในยุคสมัยของกรุงศรีอยุธยาที่ต้องบอกว่าวุ่นวายแล้วก็เต็มไปด้วยตำนานมากๆ แล้วเราจะได้เล่นเป็นใครนั่นแหละครับ เราจะได้รับบทเป็นกบิน เป็นนักรบที่ต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว ซึ่งเรื่องราวก็จะวนเวียนอยู่กับเรื่องของหน้าที่ เกียรติยศ และที่สำคัญที่สุดคือการเอาชีวิตรอดครับ และข่าวดีสุดๆสำหรับเกมเมอร์ชาวไทยเลยนะ คือทีมงานเขายืนยันมาแล้วครับว่าเกมนี้จะมีทั้งซับไทย และก็เสียงพากย์ไทยแบบเต็มรูปแบบ โอ้โห จัดเต็มเพื่อพวกเราโดยเฉพาะเลยจริงๆ อันนี้เป็นข่าวดีมากๆสำหรับเกมเมอร์ทุกเครื่องเลยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเล่นบน พี ซี PlayStation ห้า หรือว่า Xbox Series X S เตรียมตัวเล่นกันได้เลย คือลงให้ครบทุกแพลตฟอร์มหลักเลยครับ ส่วนเรื่องวันวางจำหน่ายเนี่ย อาจจะต้องรอกันยาวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเป้าหมายที่ทีมพัฒนาเขาตั้งไว้เนี่ยคือช่วงไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบเจ็ด เกมที่สร้างโดยคนแค่ สอง คน แถมคนหนึ่งยังเป็นเยาวชนอีกเนี่ย จะสามารถสร้างปรากฏการณ์สั่นสะเทือนวงการเกมระดับโลกได้จริงหรือเปล่า เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆครับ เพราะโลกเทคโนโลยีไม่เคยหยุดเดิน และคุณจะไม่พลาดทุกเทรนด์กับ Talk ยี่สิบสี่